สวัสดีครับทุกคนควันนี้เป็นวันหยุดนะครับเดี๋ยวมีโครงการมีแผนว่าจะเดินขึ้นไปเขานน้นนะครับแล้วก็จะไปลูกโน้นถ้ามีเวลานะจะเดินสองลูกเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ซัมเมอร์บรอม <laughs> ประดิษฐ์บอมสเตอร์นะครับเปิดขาย9โมง 30ถึง18นะครับนี่นะครับทุกคนข้างในก็จะขายดอกไม้นะแล้วก็เป็นฟามด้วยเดี๋ยวเราจะปีนลงไปตรงโน้นเลยนะครับทุกนะคนไปกันเลยครับเราจะบุกป่าเข้าไปก่อนนะครับเราจะไปทางนี้แล้วก็หาทางขึ้นไปข้างบนนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นทางไหนนะครับทุกคนผมก็จำไม่ได้แต่ผมเคยขึ้นครั้งหนึ่งนะตอนที่ หิมะหิมะตกใหม่ๆปกคลุมแล้วใครอยากดูกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับผมเคยขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เป็นเป็นต้นใบแบบใบไ,ไม้กําลังผลิใหม่นะครับเราต้องหาทางกันไปเองไม่รู้ทางอยู่ตรงไหนเดิน <c oughs> <c oughs> ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปเจอกันระหว่างทางไปเรื่อยนะครับทุกคนไปกันเลยนะครับ let's go โอ้ทุกคน นี่นะครับเรามาเจออยู่กองหนึ่งเนาะน่าจะเป็นตัวอันหรือกวางมูดนี่แหละครับนี่นะครับไม่รู้เราเราจะเจอหรือเปล่าแต,แต่เราเคยได้ถามเลยนะครับว่ามันจะเจอไหมครับช่วงหน้านี้ก็บอกอย่าไม่เจอนะครับจะเจอช่วงที่เป็นหน้าที่เป็นหิมะเนาะม,นมันจะออกหาอาหารนะครับแต่ช่วงนี้มันก็จะหลบเข้าป่าไปเราอาจจะไม่เห็นแล้วครับอตรงนี้เป็นทุ่ง้าเลยครับทุกคนทุ่งา้า สวยเลยครับย้ากระลังขึ้นเนาะว้าวอะไนะครับสตยอไหมครับตอนนี้ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับยอดเขาอยู่ตรงไหนเพื่อเดินสุ่มไปนะครับ <c oughs> <c oughs> เดินสุ่มไปเรื่อยครับทุกคน นี่นะครับตามโขดหินทุกคนจะสังเกตไหมจะมีพวกตะไค้น้ําแต่เสียดายนะครับวันนี้อากาศไม่ค่อยไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่จะมีเมฆก,ก็เลยอาจจะดูแล้วมืดๆนเนาะอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับเราไปกันต่อเลยครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเดินมาได้ระยะหนึ่งแล้วก็จะเป็นโขดหินแบบนี้นะครับแล้วก็มีต้นไม้ต้นบียอกนี่นะครับบีนะครับบีไม่ใช่วีป่าทนนี้ก็จะเป็นต้นแบบนี้ตลอดเลยนะครับนี่กวางก็มีแถวนี้ ตรงพื้นแถวพื้นนี่ก็จะมีพวกเป็นผล,ลไม้นะครับเก็บกินได้นะครับทุกคนแต่มันก็ม่อร่อยแล้วก็ไม่อร่อยเหมือนกันนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นทางเลยนะครับทุกคนยังไม่ได้ขึ้นเขาเลยแล้วแค่สโลปตีนเขาเฉยๆนะครับน,นี่ก็จะเป็นสาอากาศ ทางนน้นบ้านก็อยู่แถวนี้นะครับที่ผมอยู่นะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกนะครับผมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับระหว่างทางนะไปเรื่อยๆกันเลยนะครับทุกคนอ ผมก็เดานะครับทางเนี่ยมจฉาไม่ได้หรอกครับ <c oughs> <c oughs> เคยมาครั้งเดียวแล้วมาตอนนี้มาด้วย <c oughs> มันไม่เหมือนตอนนี้นะครับว <c oughs> ิวทิวทัศน์มุมมองมันคนละอย่างกันเลยนะครับทุกคน <c oughs> ไปเรื่อยๆครับ <c oughs> เดือนเีเอียงเฉียงนะครับเนะ <c oughs> าะอาจจะลื่นได้ ไปแล้วครับ,รบเราจะเจอสัตว์ป่าหรือเปล่านะครับทุกคนโอ้ถ้าทุกคนมองไปก็จะเห็นอีกระดับนึงนะครับข้างหน้าเนี่ยก็จะมองเห็นทะเลละก็จะมีโรงเรียนนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นเขามองเห็นหรือเปล่าทุกคนเขาแล้วก็เห็นทะเลนะครับ ราจะไปก็ต่อเลยครับ โอ้ยมีหอยด้วยครับมันยังไม่ตายนะเนี่ยเนี่ยขยับด้วยด้วยโอ้โหี่เหมือนหอยี่บ้านเราทุกคนหอยอะไรครับอคอมเมนต์ก็มาบอกด้วยนะครับว่าหอยอะไรนี่นะครับผมนึกว่านกคาบก็มากินนะครับมันมันมันไม่ใช่ครับสงสัยจะเป็นพวกอาหารเนื้อเนืเ้อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาหารกวางโอ้ เดินมายังไม่ถึงยอดเลยครับเดินมาก็แวะถ่ายรูปไปเรื่อยนะครับทุกคนไปกันต่อเลยครับแต่ใกล้แล้วล่ะทุกคนใกล้จะถึงละถ้าทุกคนสังเกตก็จะเห็นต้นไม้อยู่ประเภทนี้แหละครับกับแบบนี้แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งต้นอะไรต้นรงหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่ใช่ออกเสียงถูกหรือเปล่าเนะ ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็เหมือนเดิมครับ่าว่ากันเลยแล้วเราจะเดินไปต่อนะครับ ตอนนี้เดินมาถึงยอดแล้วนะครับนี่นะครับสัญลักษณ์เราจะตั้งก้อนหินเป็นชั้นๆด้วยแบบนี้นะครับทุกคนแล้ววันนี้เราจะมาเอาก้อนหินมาตั้งด้วยนี่นะครับเดินตามผมมาเลยว้าอีกแล้ว,ลวทุกคน นี่นะครับเรจะตั้งก้อนหินแบบนี้นะครับส่วนนู้นก็จะเป็นโรงเรียนที่เป็นโบสถ์อันนี้จะเป็นบ้านที่ผมอยู่นะทุกคนเห็นไหมครับไม่มนี้เป็นสวนหญ้าเดี๋ยวเราตั้งก้อนหินนะเราก้อหินดีกว่าหาก่อนทุกคนหาก้อนหินก่อนเอาตัวชิวเอาก้อนเล็กก็พอนนะทุกคนนะ คลิปเก่าผมก็เคยมา้างเหนือนะครับตอนหิมะเนาะถ้าใครอยากดูก็กลับไปดูเยอะกลับไปย้อนดูคลิปก่าโขงผมได้นะผมเคยขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับตอนหิมะบกคุมบกนี่นะครับตั้งขอตั้งหน่อยปุ๊บตรงนี้นะครับโอเคอยากเดินไปเขารูปนะทุกคนรู้จะเดินได้หรอือเปล่า สูงนะแต่สวยเดี๋ยวจะพยายามนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าอากาศที่เย็นเพราะมันมีต้นไม้ปกคมว่าอยู่ที่สูงแล้วก็จะมีลมแรงหน่อยนะครับทุกคนเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงลมนะครับเดี๋ยวเราก็จะนั่งพักพักผ่อนถ่ายรูปกันเก็บอยู่สวยๆที่นี่กันก่อนนะครับถ้ามีเวลาก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ ต่อติดตามนะครับว่าผมจะไปหรือเปล่าโอ้ตรงนู้นทุกคนที่ผมไปปั่นจัก,กรยานแล้วแล้วก็ขึ้นไปที่เขาลูกนู้นจะมีรถนคมท่องเที่ยวจอดอยู่สามคันครับเป็นรถแคมป์พิ้งวงรถแคมป์รถเอนะที่เป็นอะไรรถป้ายครับจอดอยู่ตรงนู้นสามคัน เดีน,นี้ไม่ได้ไปครับวันนี้มาขึ้นมาปีนเขาไม่ได้ปั่นจักรยานครับเดี๋ยวว่าหลังจะพาทุกคนไปตรงนู้นนะครับไปตรงนู้นมันจะมีมีทางให้ไปเห็นไหมเห็นไหมครับแต่มันไกลอาจจะมองไม่เห็นนะเดินดูวิวหน่อยนะครับ ทุกคนเน็นไหมหิมะยังไม่ละลายแล้วก็มีน้ําตกไม่ใช่น้ําตกสิครับเป็นทางน้นํำนะมันไหลมาจากหิมะละลายมาเป็นทางลงมาเลยครับตรงนี้ตอนน้ำมาตรงนี้นะครับกินหิมะน้ำแดงอยู่ตรงนี้ทุกคนว่าแต่เขาลุ้นร้นดีไหมครับ ลองไปดีไหมครับ <c oughs> ถ้าทางจะดีเนาะไม่เคยไปเลยมันจะมีทาน้ําหรือเปล่านะครับว่าเราจะข้ามได้หรือเปล่าถ้าไปเนาะแต่มันก็สูงดีถ้าทายดีนะครับทุกคนสูงเกือบเท่าหนึ่งของตัวนี้เปล่า <c oughs> เดี๋ยวจะลองจะลองไปนะครับเราติดตามครับไปแลครับหลังจากที่เดินลงมาก็จะไปเจอหินนะครับหิน เจออย่หลา่ก็ครับไม่เหมือนมันไม่เหมือนไข่นะะปกติจะเป็นหินบบมหินปูนแต่อันนี้จะเป็นจะเป็นหินแร่นะครับสีขาวโอ้โหสวยเลยทุกคนดูเฉยๆนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนใจนะยังไม่ได้ไปเขาลูกนู้นนะครับแต่จะลงไปดูน้ําตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนเราไปเลยครับว่าจะเดินไปถึงตรงไหนเนาะเพราะว่าดูแล้วมันเป็นร่องน้ํา มันอาจจะแฉะถ้ามันแฉะมากอาจจะเดินไปเดินไปไม่ถึงน้ำนะครับทุกคนเราไปกันเลยครับ ผมเดินมาก็เจอนี่น่าจะเป็นขี้กวางนะครับทุกคนมีรอยด้วยตอนที่ผมเดินลงมาถึงทาน้ำแล้วนะครับตรงนู้นหิมะยังละลายไม่หมดนะครับเห็นไหมครับขา,ขาวๆอยู่นู่นนะครับนี่จะเป็นทาน้ำเนาะ โอ้นี่นะครับทุกคนสวยนะอ้อฮะเดี๋ยวผมจะลองเดินข้าไปฝั่งนู้นดูจะมีต้นไม้ล้มฝั่งน้ำอยู่นะครับนี่ไม้ได้ยินแสงน้ำสดชื่นไหมครับ ตรงนี้ไม่มีลมนะครับทุกคนมันจะเป็นหุบลงมาไงเนาะเันกอจะมีทานน้ำเงี้ยไม่มีลมนะครับแต่อยู่ฝั่งข้างบนอนะลมครับลมแรงเย็นนี่นะครับทุกคนโอ,ดดโอ้ด้านหน้าสวยไหมครับ นะ้ำจะไหลแบน,นี้นะครับโอหโหน่าจะเป็นหิมะิม้แล้วลลายลงมาเห็นไหมทุกคนมีแต่ใบไม้เนาะใบไม้มันจะไหลลงมา,า,งมา,า,งมาตามตามไอ้นี่ของสลบลงมานะครับก็จะเป็นหิมะพาลงมาเราจะข้ามฝั่งนู้นดีไหมครับไม่ไปดีกว่าเดินเลาะเลาะทานี้ดูก่อนนะครับน้ำคงจะเย็นหน้าดูนะทุกคน นี่ครับจะมีรอยนะครับรอยเท้าอันนี้อันนี้น่เป็นขี้กว่างแต่เมื่อกี้เอ๊ใช่หรือเปล่าผมก็เดาเอานะครับ<ม>เดินลันเลาะพามาตะลุยป่านะครับวันนี้ จะมีมนุษย์ถ้ำอยู่หนึ่งคนเขากำลังทำอะไรไม่รู้นะครับอยู่ข้างบนนะว้าวสวยครับจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูฮะเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูนะครับครับโอ้โห ก็จะค้าไปฝั่งนู้นก็มันไปได้อยู่ไอ้ที่มันไม่เกาะอ่ละลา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 โอ้โหเสียดายอย่างเดียวนะขทางยวฟ้า,ามไม่สวยอะ่ะ ถ้าต้องขวาจะสวยนะทุกคนโอวิวบรรยากาศจะสวยมากเลยเนี่นะครับอันนี้ก็คือใบไม้ยังไม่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 อะไรไม,ไม,ไม,ไม่ไม่ขึ้นเลยยังไม่ผีเลยหีใบมันมีนิดเดียวนะครับมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะทุกคนถ้ามีใบไม้เยอะก็จะสวยแบบหนึง่งอันนี้ก็จะเป็นพวกจะเป็นย้าๆเกิดขึ้นเนาะขึ้นมาเนี่ยก็สวยนะครับขอแวะตรงนี้ก่อนนะทุกคน เราจะไปขึ้นเขาลุ่นู้นกันถ้ามันยาวที่พีก็อาจจะเป็นสองยี่ีนี่นะครับพามาให้ทุกคนได้ดูสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมแถวนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะน่าจะมีปลานะถ้ามีปลาคงจะดีนะครับทุกคนเหมือนในสารคดีเนะาะที่มีปลามันมันจะ,จะขึ้นมาวางไข่อย่างเงี้ยว่ายทวนน้ำขึ้นมาเนาะถ้าทางจะดีทุกคน แต่มันคงไม่มีแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเขารุ่นน้นกันต่อเลยนะครับ